เอกให้มาเชิญคุณหนูหลินไปพบ
เบาอันไหมเบาอันไหม
ซึ่งทุกคน
จักเมิดบ้าน
นับหลิน
ผู้ใด บอกค่ะ
นางเอกเลยบอกว่าในฐานะพ่อรู้สึก
ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหยังเนี่ยครับนี่
พระเอก
ก๋วยเตี๋ยวอัน
ให้เด็กสองคนได้แต่งงานกัน
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะหมูน้ำตก
เว่ยเว่ยรีบถามว่า
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ต้องการ
อย่างเดียว
น้ำตก
ให้เธอทำอะไร
ค่ะ
เออของผมมันน้ำตกเด้อ
ช่วย เธอเป็นใครคนที่เขาต้องการคือลูกสาวคนโตของตระกูลหลินตั้งหากพี่ชายนางเอกรีบบอกว่า
ค่ะ มันมาไทยบัดนี้มันเย็บเจ็บบัดนี้
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก FC แนะนำมา ถ่ายทำครับ
ผู้ใดล่ะค่ะผู้ใดค่ะ
อยู่บ้านหัวงัวเอ FC คนไหนเนาะจำไม่ได้ไปเยี่ยมอยู่บ้านเนี่ย
เอฟซีผู้ใดเนาะ
นี่ครับบรรยากาศบ้านหัวงัวอำเภอยางตลาด
แค่บ่เนาะบัดนี้นี่บ่
แซ่บไม่แซ่บก็ลองดูหน่อยไหมคะ
ความสีสาวก็ครับแม่ค้าแซ่บครับแม่ค้าให้แซ่บครับ
นะครับ
ค่ะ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 ตกใจไปได้นี่
อืม
ตอนนี้นางเอกทำผิดกฎบ้านทำให้โดนลงโทษไม่ให้ออกไปพบใคร
เอ้ยเบาอันกันกินดังที่กันก็
นั่นเราแต่เพิ่นยังรู้จักผมอยู่นะ
ผู้ใดค่ะ
เพิ่นรู้จัก
มันสิเบิดละค่ะ
ให้ไปพานางเอกมา
ต้องบ่หูจัก
ที่ห้องที่ขังนางเอกไว้นางเอกนั่งอยู่บนเตียงไม่ขยับ
แม่ค่ะไปแต่วัดบ่ค่อยหูจักปานใดค่ะ
แม่นบ่
และ
ประวัติแม่ค้าเลยขายแต่ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ไปแล้วไง
ไปเขาไปเบิ่งที่ล่ะจังรู้จัก
แม่ค้า
คนเขาเบิ่งผมใน YouTube
ค่ะ
อยากจะมาเจอกับเธอก็ให้
ในเพจ คนในเฟซน่ะ
ค่ะ
แล้วกันพ่อเลยถามว่าเธออยากได้เงินเท่าไหร่ถึงจะยอมนางเอกยกมือ
ที่เล่น
ผมถามแม่ค้าด้วยครับบัดนี้
ขึ้นทำให้เขาเข้าใจว่าห้าแสนหยวนแต่เธอบอกว่าห้าล้านหยวนตั้งหาก
อีหยังค่ะ ขาย
เว่ยเว่ยโวยวาย
ให้ชาวบ้านซื่อๆนี่แหละจ้าขาย
โอ้นี่บ่
ตระกูลให้เธอแค่ห้า
ใส่ลูกชิ้นหมู
ค่ะ
ทำไมถึง
ค่ะ
โอ้แน่นอนเดี๋ยวตอนนี้
นางเอกตอบกลับตระกูลหลินไม่เคยเลี้ยงดูเธอเลย
นี่เนี่ยมีหยังพร้อม
เนี่ยหมูค่ะ
สักวัน
เออ
เงินแค่
โอ
เออ
ห้าล้านห้ยวนนี้ไม่นับว่าเยอะเลย
ย ตาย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  ตกใจเบิดได้ดีเนาะมาถ่ายทำนะคะตกใจเบิดเลย
เออ เต้
ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าไม่ได้นัดหมายเห็นว่า
แมนค่ะแมนค่ะ
ว่าหูจัก ว่าต้องอายท่านผู้ชมนั่นนั่นนั่นสิแม่นอีกแล้วแบบนี้
ค่ะ
สายจากผู้ช่วย
มันสิเบิดละค่ะนี่
เห็นคนเบิ่งรายการผมบ่เนาะบัดนี้
ทนไม่มากพอ
ค่ะ
จะทำให้
พี่ยกผู้ใดพามา
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆหนึ่งนาที
ไม่ครับ อยู่สี่แยกครับ
ก็ให้คิดเอาเองว่า
ผู้ใดพามาเนาะ
ถ่ายรูปตัว
อืม
พ่อเลยบอกว่าเอาเท่าไหร่
ถ่ายรูปตัวไว้เนี่ย
ของผมมาต้องลวกเส้นอ่อนครับเด้อเอาพ่อมันแข็งๆหน่อยไหม
เอาลง
มาแข็งมาค่ะ
เออแข็งๆหน่อยครับสั่นกับพ่อแล้ว
ล้านหยวนแล้วในขณะที่เธอต้อง
นะครับขอให้รูปนะครับ
เอายังพี่
ใช้
ฮะ
บอกคือว่าตั้งสั่นที่ผู้ใดแนะนำมาเนาะมาได้นี่
อีกแล้วเดี๋ยวเอาแม่
เว่ยเว่ยบอกว่าอนาคตของเธอเป็นภรรยาลู่ซีว่าที่ประธานบริษัทลู่
คนน่ะเอา
ผมมาครับ
คนต่อไปแต่พูดยัง
นั่งขอถ่ายรูป
เอาเอาเอาค่ะ
พ่อสั่งสอนก่อนจะบอกให้นางเอกออกไปได้แล้ว
เออ
เอาพี่ยกหูจักสิ
เอกก็เดินออกมาด้านนอกเพื่อทักทายผู้
เจ้าอยู่ครับ
เอา
ช่วยหลี
แม่ค่ะคือบ่หูจักเนาะ
ขอร้องนางเอกให้ไปช่วย
น่ะ
นี
พระเอก่ทำให้เธอต้องจับแขนเขาให้ลุกขึ้นยืนพี่ชายถามว่าทางนั้นเข้าใจอะไรผิดไปไหมคนบ้านนอกอย่างนางเอกเนี่ยนะจะเป็นหมอได้พระเอกโดนหลอกแล้ว
อืม
อันใดบัดนี้หมออันทั้งใดค่ะ
นั่นแหละผมนั่นแหละซื้ออันนี่
ภาพต่ำถึงขนาดดูถูกพี่น้องในตระกูลตัวเองงั้นเหรอ
โอ้ยผู้ใดบอกเนาะน่ะแม่ค่ะตกใจเบิด
กำลังดังในโลกอินเทอร์เน็ตนะ
เขาแค่
คนก็เบิ่งโลก
ผู้ใดบอก
ผู้ช่วยหลีประกาศว่า
อันนี้เบิดแล้วค่ะสิเบิดแล้วค่ะ
แขกคนพิเศษของตระกูลลู่
แม่นบ่
อัน
ใครทำให้เธอเคืองก็เท่ากับเป็นศัตรูของตระกูลลู่ด้วย
อัน อันหมูมือละสามโลค่ะเบิดก็คือเบิดเลยค่ะ
นางเอกบอกอย่าไปสนใจคนพวกนี้เลย
เต้แม่นบ่โอ
ยังไงแค้นนี้เธอจะชำระเอกเมื่อนางเอกขึ้นรถไปกับทางผู้ช่วยหลี่แล้วพี่ชายนางเอกก็โวยวายพ่อว่าทำไมถึงพูดจาเข้า
้
ไม่ต้องโบไปยังยังข้ามาน้ำเนาะไปนี่
ข้างนางเอกทั้งๆที่ก่อน เอาไว้แล้วว่า
ขาย ผมมาเนาะ
ไม่ว่ายังไงหลินเหวยเหวยก็เป็นลูกสาวของเขา
อืม
นี่เขาดังกว่างัวได้นี่ไหม
ทำไมตอนนี้ถึงได้กลับคำพูดพ่ออ้ธิบาย
โอ ยขาย
ดังครับ
ว่า
ถือซื่อๆ
ปานเขาบ่จัก
นางเอก
จ้า
ซื้อดัง
กำลังจะ
เพิ่นเลยอันนั้น
กว่างัวได้
ช่วย
จ้
นี่ก็ได้
เงินร้อยล้าน
า
เออ
ก็ต้องพูดดีเอาไว้ก่อนในใจเหวยเหวยรู้สึกดีขึ้นมา
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับผม
เพราะถึงยังไงทุกคนในครอบครัวก็รักเธอมากกว่านางเอกที่เป็นลูก
ค่ะ เขาคือบ่มีล่ะค่ะ
ไม่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาเลยครับ
แท้ๆ
<laughs>
กินได้มาเลยครับ
โอ้
ส่งให้เขาว่า
อืม น้ำข้นๆเนี่ยมื้อนี้กินน้ำตกครับมื้อนี้ กินแบบน้ำตกมีผักครับ กินแบบน้ำตก อันนี้ FC ไปเยี่ยมไปยามครับ ก็แนะนำให้มาซื้อกินเบิ่ง แต่ว่ามันจักสิร้านหรือถือร้านหรือบ่ถือร้านหรอว่า ในบ้านนี่มีสามร้านครับ ผมมากินไปถามร้านหนึงเหมือนกันนะ ว่าก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแต่ว่าเนี่ยหมด ก็เลยแวะมาร้านนี้ ร้านทางออกนอกพุ่นน่ะ อืม ขอพา อยากวิธีตัวนี้ น้ำตก น้ำจะบอก ก็บ่หลายเลยครับแต่ว่าน้ำมันข้นดี น้ำซุปเข้มข้นดี บ่ทันปรุงน้ำส้มนี่ครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไม่ต้องปรุงน้ำส้มก็ได้ ก็จะว่าเสียว ขนาดว่าปรุงน้ำส้มยังแซ่บเลย อืม เอามากินไก่มา แถวบ้านเจ้าของก็มีหรอกครับก๋วยเตี๋ยว แถวบ้านบ่กินมากินพี่ <laughs> มากินพี่มันแซ่บ
อืม
ครับมากินบ้านเจ้าของ
เราอยู่ห้องนี้วันบ่อนบ่
ปากทางห้องเงียบปากทางเทเลื่อนครับ
อืม
เขาเอื่นปากทางห้องเฮียน่ะ
อืม
เขาเอื่นกันส่วนมาก
อืม
บ้านผมอยู่ใกล้ป้อมมัน เจนั่งอ่ะ
หมู่เดียวกันนะบ่บอลมันบ่เสียบอล เนาะรุ่นเดียวกันบ่
บอล
บอลเสียแอน
อืมบอลมันเป็นแอร์ชัดใช่พวกเจดีพวก
แม่น หมู่เดียวกันบ่
แม่นรุ่นเดียวกันนะ
ไปกับหมู่เดียวกันแล้วก็แก
อืม
หาแกบ่เศร้าไปตัวหนึง
ผมก็รุ่นเดียวกันนะแกเรียนในห้องเดียวกัน
อืม
เกิดปีสองเก้า
อืม
พี่ก็จะรุ่นเดียวกันผมจ้ะ
นั่น
อืม ว่าแกรวยแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนึงก็ไปดูอยู่วันเสียบอล
แกเปิดร้านทอมเบียร์สารคามเนาะ
บ้านได้ปะ
ฮะ
บ้านได้ปะ
บอลมันต้องฮี่ดูไม่ประสงค์ไหม
โอ
ลูกพยาบาลเก่าละ
้
หมู่ผมเนี่ย รุ่นเดียวกัน
พวกเสียเล่พวกเสียเล่น่ะตีไก่น้ำกันได้กี่ ว่านนะพ่อกันโรงแรมก่อนสองหมื่น
ครับ
ต้องโลกเล่ไหม
ครับ อืมเรียก รุ่นเดียวกันนะผมเหมือนกัน
เออเราก็ได้ดูน้ำ
ไม่อยากให้ของโรงเรียนไปบ่น่ะ
มาถ่ายรูปก็น่าอันหล่อคนดัง
อืม
โอ้แล้วกินอยู่แล้วกินอยู่ โอ้คนดังที่ไหนมาลานมาตายเหรอวะ
เออด้านหลังเลย
เพิ่นสิไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อเบิดแม่ก็เล่นโชคดี
เจียวเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมัน เฮียนยายนิ่ง ไปทำไมไปถ่ายรูปแม่นักเรียนบ่ไปโรงเรียน
เดี๋ยวกินยิ้มกันละ
อืม อืม
เยี่ยมสาธุคุณแม่
อืม
ก็เอาถ่ายรูปช่วงกิน <laughs> กินยิ้มแล้วก็นั่งคอยถ่าย
อ่า
ครับไปก่อนก็ได้เด้อจังคอยมาแม่
เออ
โอ้นัวดีครับผม ก๋วยเตี๋ยวอยากกินแซ่บตอนช่วงยามอยากครับ
อืม
ถ้าบ่อยากอยากกินแต่แท้
มันว่าดีด้วยก๋วยเตี๋ยวหรอ
อืมก๋วยเตี๋ยวเรานัวดีครับ มาหันในขี่รถพามาทางพุ่น ทางที่ไปทางบ้านเปื่อยไหมพี่
อืม
มันมีอีกร้านหนึ่ง
ครับครับ
ว่าจะซื้อร้านนั้นบัดนี้ เปิดเหนียงหมดบัดนี้
งานที่งาน
ครับ ว่าท่านเคยไปกินตั้งเทื่อหรือวะ
ก็มีอยู่สองร้านนี่แหละ
นั่นนี่บอกอืม
มีอยู่สามร้านกับร้านกลางบ้านมั้ง
เออร้านกลางบ้านตะกี้ผมเห็นเปิดอยู่เด้ ผมว่าจะไปกินไปทายกินบ่เห็นแล้วเปิดแล้ววะ
มันจะมีร้านนี้แล้วก็ร้านเส้นกลางบ้านครับเส้นหนึ่ง แล้วก็ลงไปหัน
ครับ
ทางออกบ้านนี่ก็พี่น้องกันเบิดเลยอันร้านนี้กับร้านเส้นนั่นเจ้าไปกินที่มันบ่มี
ครับ ครับผม อืม
ญาติกันนี่ก็ญาติกัน
ครับ อืม
นัวของเราเด้ มันนัวคักนะพอดีพอดีผู้มันนัวก็เพิ่มอีก มันนัวก็ปรุงมาอีก เอฟซีอยู่อุบลมันถามอยู่
ครับ
อัน อัน มันมาบ่อันอยู่บ้านเจ้าบ่โอ้ยบ้านใกล้กันล่ะจ้ะเนาะ คนรุ่นเดียวกันหมู่เดียวกันนี่ล่ะเนาะ
โอ้ยเก่ง
วางไหนหำ วางไหน
โอ้ยอันนี้มาหาว่ากินอีกแล้ว
ว่ากินที่ไหนเนี่ย จ่ายเงินอยู่
เออเพิ่นใจอยู่
ยังปะเอฟซี
อ่าได้อีก
รุ่นแรกมัก
โอ้โหเลยมาทำว่า
กูต้องอินแล้วมา
โอเค
ตักน้ำให้หน่อยเดียว
จับว่าไง
แซ่บอยู่ละ อืม <laughs> มันก็แซ่บอยู่
แต่ว่า เรามาไทยทำไห้กัน
ตักน้ำให้ผมกินนะ
ตายบ่จากมันตาย
อืมใส่หมดแล้ว
ที่เป็นเราก็เสียบอลหลายกับพวกโนน่าอยู่เลย
อืม
ช่วงหากันคือ
ครับ
นี่เนี่ยเขาเจ้ากับหากินเยอะ
ช่วงนี้หน้าเดี๋ยวนี้มัน
มันกับ
มันจะมีเงินเนอะมันเปิดร้านขายของ
แม่น
ขายดงขายเลข
อ่า
อยู่บ้านหนองเฮียแหละหมู่เดียวกันผมนั่น
อ่า ธุรกิจรุ่งเรืองอยู่แล้วเกียร์หน้า โนน่า
ครับ
บอลไปไกลแล้วเสียบอล
บอกมันจะมีเงินหลายเว้ย ว่าเพื่อนหมู่ผมเรียนในห้องเดียวกันซ้ำ
เสียบอลเสียอิด
อืม
อิดมือปาก
งานขายเอสนั่นแหละเฮ็ดแอร์มัดซุ่มนี่
เออ
ซ่อมแอร์
เย็น
ฉันก็ได้เงินดีแล้วซ่อมแอร์เนาะ
แม่น
ไปเปลี่ยนแอร์ติดตั้งแอร์
แม่นเขาเจ้าเป็นนั่นแล้วเป็นหัวหน้าคนแล้ว
อืม
เป็นพวกนั้นด้วยแบบหลักการบริหารเป็น ที่เรื่อง ไปครับไปกลับไปแล้ว
ครับครับ
โอ้ย ตะวันไอ้โจ้ถามอยู่นั่นโอ้ยกูมูเดียวกันละท่านเนาะ
อืม
ปกติตามมึงเยอะเลยเนาะ
ครับ
อีกตาย โอ้ก็เลยลงยูทูบแท้มันนี่แม่แม่ค้านะ
มันติด
ยูทูบเลยว่ายกเรื่องไหม
โอ้ผู้ใดบอกไม่บ่ฮู้เรื่องนี่นี่แม่แต่ยายแต่กับบ่ฮู้เรื่องนี่นี่ขอบคุณนะคะ
แล้ว ช่องผมก็ไปเบิ่งเด้อคนติดตามแปดหมื่นกว่า
โอ้
เออ
บ่ฮู้บ่ได้บ่ได้ว่า
เบาอันเบาอันเจ้าเอาไปเบิ่งยูทูบ
บ้าวอันบ้าวอัน
เบาอัน
เคยผ่านผ่านอยู่นะ
ปรากฏเคยผ่านๆเคยเห็นหน้าผมบ่
แต่กระดาษยึดซีดีอยู่ครับนี่ แล้วยึดซีดีอยู่
แซ่บครับแซ่บจนหมดเลยท่านผู้ชมครับ ลองมากินมาอุดหนุนเพิ่นเบิ่ง ลองมากินมาอุดหนุนเพิ่นเบิ่งครับ นัวดีอยู่เพิ่นใส่ถั่วดินมีแต่ก้อนบักใหญ่ <laughs> มันละลายน้ำมันก็นัวดีคือว่ามัน มันเป็นน้ำตกครับผมสั่ง เขาทายได้ไหมค่ะ เขาทายอยู่ครับแซ่บอยู่แซ่บอีหลีอืม